ก็สวัสดีนะครับ หายกันไปนานเลยนะครับกับเรื่องเรื่องนี้ แล้วก็ช่อง SUNKUNG ที่ร้างเอาไว้ถึงสี่เดือนนะครับ บางคนก็ถามนะครับว่าทำไมถึงเป็นสี่เดือนใช่ปะความจริงอ่ะมันมันแค่สองเดือนใช่ไหมจากลงคลิปล่าสุดไป แต่ความจริงอ่ะมันสี่เดือนนะครับ เพราะว่าสองคลิปนั้นเป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนที่ผมจะหายไปสี่เดือนเลยนะครับ ซึ่งสี่เดือนนี้ที่หายไปไม่ใช่ไปหายเพราะอะไรนะ ติดโครงงานเว้ย เออ ติดโครงงานตอนจบปีสามนะครับ ตอนนี้คือจบปีสามนะครับ เดี๋ยวก็เลยจะขึ้นปวสละ เพราะงั้นก็คือ ก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ ขอบอกตรงว่าผมยังไม่หายไปแล้ว ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ เชิญรับชมให้สนุกนะครับ อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น แล้วนี่เธอจะนอนหลับอีกนานไหม นี่ตื่นได้แล้ว เธอทำอะไรกับฉันเนี่ย แล้วทำไมฉันถึงกลายเป็นผู้หญิงล่ะ เธอสามารถหนีไปได้จริงๆงั้นเหรอ นั่นมันเสียงใครนะ ฉันเกือบจะปล่อยให้เธอหนีไปได้แล้วสิ นั่นมันปลาไหล เอ้ย งูเหรอ เดี๋ยว แต่ว่ามันพูดได้ยังไงอะอ่า นักบุญหญิงที่รักของฉัน ปะ ปีศาจ แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ที่บอกว่านักบุญหญิง เธอคนนั้นคือนักบุญหญิงจริงๆงั้นเหรอ เออ ดูเหมือนว่านักบุญหญิงจะเจอผู้ช่วยเหลือแล้วเหรอ แต่ก็นะ อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้อยู่ที่วิหาร ดังนั้นก็คงไม่มีใครสามารถช่วยนางได้หรอก เดี๋ยวสิ ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยเหลือของเธอสักหน่อยนะ ฉันก็แค่คนที่เดินผ่านทางมา ฉันไม่สนใจว่าแกจะเป็นใครหรอก แกเห็นร่างที่แท้จริงของฉันแล้ว แกก็ต้องตาย ถ้าจะโทษแล้วก็ก็ไปโทษโชคชะตาของแกแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนสิ อะอะนี่ฉันจะมาตายที่นี่จริงๆงั้นเหรอ ฉันยังไม่อยากตาย อะอะไรกัน แกมีพลังของนักบุญหญิงได้ยังไง บ้าจริงอ้าณที่วิหาร เร็วเข้า รีบไปช่วยท่านนักบุญหญิงกัน อะเอ๊ะ พลังนี้มันท่านนักบุญหญิงงั้นเหรอ ท่านนักบุญหญิง อากาศที่เหลืออยู่นี่มันเป็นปีศาจ พวกมันไล่ล่าไปที่เมืองของกษัตริย์จริงๆ ว่าแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เออเออ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมีออร่าของนักบุญหญิงได้กันล่ะ แต่ยังไงก็เถอะ พาเขากลับไปกับเราด้วย นี่ฉันตายแล้วงั้นเหรอ อ่า ฉันตายอย่างไม่น่าเชื่อเลยฮะ ฉันไม่ค่อยเต็มใจเลย ไม่ต้องกังวลหรอกนะ นายจะไม่ตายหรอก ฉันมอบสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉันให้กับนายไปแล้ว เพราะอย่างนั้นไม่ต้องกลัวนะ โปรดยอมรับมัน แล้วก็มีชีวิตต่อไปนะ
อือหือคือลือ
เออเออแค่ฝันไป เออเออ เจ้านายฟื้นแล้ว เจ้านายฟื้นแล้ว อ๋อ เฮ้อ ว่าแต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนอะใครพาฉันมาที่นี่กันเนี่ย ผู้หญิงพามา ผู้หญิงพามา ผู้หญิงเหรอ เอาจริงดิ โอ้ ใช่สิ ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ ดาไบอยู่ที่ไหนกันล่ะ ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกกันเหรอ เออ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธออ่ะโอ้โห เสาหินสีขาว เครื่องประดับหรูหรา แล้วก็แม่ชี นี่อาจจะเป็นวิหารกันเหรอ?